จากครั้งที่แล้วนะครับเราได้เคยพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับก็คือโรคที่มีอาการผดผื่นคันไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศแพ้อุณหภูมิหรือแม้กระทั่งแพ้อาหารแต่วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันมีลักษณะมีคำคล้ายๆกันนั่นก็คือโรคแพ้ภูมิหรือถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่าโรค SLE แต่คนไทยเราเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือโรคพุ่มพวงนั่นเองนะครับวันนี้เราจึงได้เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ผมพูดมาก็คือโรค SLE
ค่ะ
โรคแพ้ภูมิ
โรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
โรคพุ่มพวง
ค่ะ
อันนี้คือโรคเดียวกันหมด
คนไทยคนไทยจะรู้จักในนามของโรคพุ่มพวง เพราะว่าคุณพุ่มพวงเป็นโรคนี้
จริงๆแล้วหลายคนเป็นแต่คุณพุ่มพวงเนี่ย
ค่ะ ค่ะคุณพุ่มพวงเอ่อเป็นที่รู้จัก
เป็นแล้วก็เป็นที่รู้จัก
ทราบเมื่อตอนอายุยี่สิบสองนะคะ คือ อ่าเวลาเย็นนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆจะรู้สึกว่าเป็นไข้อะค่ะ ทุกเย็น แล้วก็ปวดข้อค่ะ ก็ตรงเข่าก็จะมีอาการช้ำเขียวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ไปตรวจที่คลินิกนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์อะค่ะ ก็เอายามาทาน ทานก็ไม่หายค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอยู่นานก็เลยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็น SLE แต่ก็ไม่รู้ว่า SLE คืออะไรค่ะ มีความดันขึ้นสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอะค่ะ ค่ะ
อืม
คุณหมอให้ทานยาเพนิซิลลินแล้วก็ยาลดความดันค่ะ
ใคร ใครบอกว่าเป็นความดันสูงฮะ
คุณหมอค่ะ เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมาที่กรุงเทพเลยค่ะ
ลงมาสิฮะ
อ่าลงมาค่ะโทษทีก็รักษาอยู่นานนะคะ
นานเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ ตอนนี้ก็อายุเข้าสามสิบแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ
เมื่อตอนนั้น นี่คือยี่สิบกว่า
ยี่สิบสองค่ะที่เป็น
ประมาณยี่สิบกว่านี่ก็รักษามาเจ็ดแปดปี
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ก็ปัจจุบันก็ทานบิมมาค่ะ ก็ทานไปได้สักเดือนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็ไป ก็รู้สึกว่าเออตัวเองแบบยุบลงอะค่ะ ปกติจะตัวบวมหน้าบวมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ทานไปได้เดือนหนึ่งมันยุบลงก็ไปตรวจกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เออ โปรตีนรั่วลดลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมั่นใจค่ะ
อืมอืม
ก็ทานมาตลอดนะคะ
ครับ
ก็บีมมาได้สี่สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
สี่ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ได้กลับไป
ก็จาก
ทวนผล
ค่ะจากปกติคุณหมอจะนัดเดือนละครั้งนะคะ
ตรวจ
แต่ตอนนี้นะคะสองเดือนหนึ่งครั้งค่ะ
ทำไมคุณหมอไม่อยากเจอแล้วเหรอฮะ
<laughs> คุณหมอคุณหมอก็ลดยาด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เดือนแรกจะทานบิมคู่กับยาของคุณหมอค่ะ
ครับ
ค่ะพอพอทานได้เดือนหนึ่งแล้วไปตรวจแล้วดีขึ้นก็เลยลดยาของคุณหมอทุกอย่างเลย
โอ้
อาการของโรคมันเป็นอะไรครับ
คือโรค SLE เนี่ยก็คือโรคที่ ระบบภูมิคุ้มกันมันผิดไปจากปกติ หรือเราเรียกระบบภูมิคุ้มกันเพี้ยนไปก็ได้
อืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม
ครับ อือฮึ
นะฮะ ทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยคืออะไร
ครับ
แต่วันดีคืนดีก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาอย่างมากมาย
อืม
ภูมิคุ้มกันที่เราเรียกว่าแอนติบอดี
อ่าฮะ
นะ แล้วภูมิคุ้มกันพวกนี้แทนที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรคมันกลับมาทำลาย
อืม
ร่างกายของเราเองคือทำลายอวัยวะต่างๆนะฮะมาต่อต้านตัวเองซึ่งมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ระบบผิวหนัง
อืม อืม
หัวใจ ปอดไต
โอ้
ระบบประสาทระบบเลือดหมดเลยแล้วแต่ว่า ใครจะเจอตรงไหน
คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นเหมือนกองกำลังทหาร
ใช่ที่ที่ควรจะปกป้องร่างกาย
ที่ควรจะป้องกันร่างกายจากเชื้อโรค
ค่ะ
เชื้อราจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียหรือเชื้อหวัดไวรัสอะไรต่างๆที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
แต่วันหนึ่งเจ้ากองทหารเหล่านี้ทำหน้าที่ผิด
ใช่ค่ะ
มาลบเราเอง
ใช่ค่ะ
มาทำร้ายบ้านตัวเอง
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกัน ตัวนี้ก็จะเป็นอันตราย
เป็นอันตรายค่ะ
หลายคนพูดว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด
เอ่อมันมันแล้วแต่ว่ามันจะไปที่อวัยวะไหน
อ๋อเกิดได้ทุกๆอืม
เกิดได้ทุกอวัยวะเอาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ว่าถ้ามาที่ผิวหนัง เราก็จะ
ผลมันคืออะไรครับ
มันก็จะเป็นผื่น ที่เราสังเกตได้ชัดมากสำหรับคนเป็น sle ก็คือที่เราเรียกว่าผื่นปีกผีเสื้อ
ผื่นปีกผีเสื้อ
นั่นก็คือจะแดงตรงนี้ค่ะเหมือนปีกผีเสื้อเป็นผื่นแดง
อันนี้เป็นเริ่มต้นจะเห็นได้ง่าย
อ่าอันนี้เป็นอาการที่แบบไม่รุนแรงอะนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีผื่นตามตัวอะไรก็ได้นะคะ
ซึ่งหลายคนอาจจะไปเข้าใจผิดว่าเป็นฝ้าแดด
อ่าอ่า
อ่าเป็นกระขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่จริงๆอาจจะเป็นผื่นปีกผีเสื้อ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หรือถ้าไปที่หัวใจหรือปอดก็จะทำให้เยื่อหุ้มหัวใจหรือเยื่อหุ้มปอดอักเสบได้
อันนี้ไม่เห็นด้วยตาเปล่า
อ่าเราไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ
หรือถ้าไปที่ไต
อืม
ก็จะทำให้เกิดโปรตีนรั่วออกมา
เออนั่นสิครับอาจารย์ครับโปรตีนรั่วมันรั่วได้ยังไง
นะคะ ก็คือว่าโดยปกติเนี่ย ไตเนี่ยมีหน้าที่กรองของเสียออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะกรองแต่สิ่งเล็กๆออกมา
ครับ อืม
แต่โปรตีนเนี่ยโมเลกุลมันใหญ่มันจะไม่มันจะไม่ออกมาด้วย
ครับ
ก็แสดงว่าหลอดเลือดแถวนั้นมันอักเสบ ถ้ามันอักเสบมันจะขยายตัว
อืม
ไอ้ตัวที่กรองมันก็กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นโปรตีนก็รั่วออกมาได้
ก็เหมือนฟองน้ำมัน
อ่า
มันแทนที่จะเป็นตัวกรองผ่านออกมาเอาแต่ปัสสาวะออกมา
อ่า อ่า
เอาแต่ของเสียออกมา
อ่า
เอากับเอาโปรตีนซึ่งเป็นส่วนที่ร่างกายจำเป็น
ใช่ค่ะ
ออกมาด้วย
ออกมาด้วยค่ะ
มันจะทำให้เกิดผลอะไร
ก็ถ้าโปรตีนรั่วมากๆร่างกายก็
ไม่มีส่วนที่เข้าไป
คือร่างกายในเลือดเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยโปรตีนที่สำคัญก็คือมีแอลบูมินกับกลอบูลิน
อืม
พวกนี้ถ้ามันรั่วมาความสมดุลในเลือดมันก็จะไม่มีถูกไหมฮะ
ครับอืมโรคนี้มันจะเป็นกับคนที่มีพฤติกรรมยังไงไหมอาจารย์
โดยปกติเนี่ยโรคนี้จะพบเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะ
โอ้น่าสงสารนะครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิงในวัย ยี่สิบ ปีถึง สี่สิบห้า ปี
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทำให้เราคาดว่าสาเหตุเนี่ยนอกจากกรรมพันธุ์แล้ว
อืม
น่าจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศหญิงด้วย
ฮอร์โมนเพศด้วยอ่าฮะ
ฮะเพราะว่าเราจะพบในวัย ยี่สิบถึงสี่สิบห้า
อ่าฮะก็กำลังมีเป็นช่วงอยู่ใน
นะ ฮะเป็นช่วงที่
วัยเจริญพันธุ์
วัยเจริญพันธุ์ หรือมันมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้โรคกำเริบเช่น แสงแดด
อือฮึ
นะฮะถ้าเจอแสงแดดก็โรคอาจจะกำเริบหรือว่าเกี่ยวข้องกับอาหารบางอย่างก็ได้
อ๋อคือถ้าเป็นแล้วใช่ไหมฮะสิ่งเร้าอืม
ฮะ หรือยาฮะมันก็จะมีสิ่งเร้า
อืม
ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
ครับ
แต่พอไปทานอาหารบางอย่าง
มันกระตุ้นขึ้นมาเลย
ขึ้นมามันอ่ามันเลยเห็นขึ้นมาเลย
เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากหนึ่งกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
สองก็คือเป็นโรคที่น่าจะเกิดจากฮอร์โมน
น่าจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศนะฮะคือเราพบว่าถ้าเราจะพบในผู้หญิงเก้าคนต่อผู้ชายหนึ่งคน
อ๋อ อืมอืมอืม
ฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เป็นโรค SLE ในเมืองไทยที่เรารู้จักเนี่ยจะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ผู้ชายก็มีโอกาสเป็น
จริงๆผู้ชายมีโอกาสเป็น
แล้วแล้วจะเป็นบริเวณไหนฮะเป็นกับส่วนไหนของร่างกาย
นะ ก็ก็มันก็จะออกมาในลักษณะเดียวกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันค่ะก็
ที่พบเห็นได้บ่อยน่าจะเป็นอะไรครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะเกิดที่ผิวหนัง
อืม
นะที่ผิวหนังก็คือจะเห็นเป็นผื่นปีกผีเสื้ออย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีร่างกายอ่อนเพลียคือถ้าจากระบบประสาทก็จะอ่อนเพลีย
อืม
นะฮะแล้วก็ ซีดจากระบบเลือดเนี่ยนะฮะจะซีดมือเท้าเย็นแล้วก็ถ้าเจอความเย็นนี่มือเท้าจะเขียวเลย
ซีด อืมอืม
นะฮะ เม็ดเลือดขาวต่ำภูมิคุ้มกัน ลดลง
เสียชีวิตได้
ก็ก็ถ้าไม่ควบคุมอาการให้ดีก็มีโอกาสเสียชีวิตก็คือบางคนเนี่ยอาการไม่รุนแรงนะคะแต่บางคนก็อาการรุนแรงอันนี้แล้วแต่นะคะ
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าแต่จริงๆเนี่ยถามว่าโรค SLE เนี่ยน่ากลัวไหม
ครับ
ก็ตอบได้ทั้งสองอย่างไม่น่ากลัวและน่ากลัว ไม่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่าเรามียาที่จะควบคุมอาการ
ครับ อือหือ
นะคะหมอจะให้ยาสำหรับควบคุมอาการก็จะมีชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป
เอ่อเขาเรียกว่ายาประเภทจะพวกกดภูมิเอาไว้
แล้วก็จะต้องระวังตัว กดภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่ก็คือสเตียรอยด์
อ่า อือหือ
นะฮะหมอก็จะใช้เพรดนิโซโลนเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะ ถ้าน่ากลัวน่ากลัวก็คือไม่ดูแลตัวเองไงฮะ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้วอาการมันกำเริบรุนแรงขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้หรือถ้ามันไปทำลายอวัยวะ
เสียชีวิตได้ ครับ
ที่สำคัญนะเช่นไตอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็เสียชีวิตได้
เสียชีวิตได้เพราะอย่างของกรณีของคุณพุ่มพวงนี่เป็นที่
ค่ะ ก็ที่ไต
ที่ไต
ค่ะ
เลือดก็ก็เป็น
ก็ด้วยรู้สึกเป็นที่เลือดด้วยนะคะค่ะค่ะก็อย่างที่บอกว่าที่ระบบเลือดนี่ก็คือมันจะทำให้เกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวต่ำ
ที่เลือดด้วยใช่ไหมฮะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ติดเชื้อได้ง่าย
ทุกวันนี้เวลารักษาอย่างที่อาจารย์บอกก็คือคุณหมอจะให้ยากดภูมิเอาไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องรับประทานไปตลอดชีวิต
ค่ะ ก็ต้องรับประทานคุมไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วพฤติกรรมการใช้ชีวิตมันจะเป็นเหมือนคนปกติ
ก็ก็จะต้องระมัดระวังหลายอย่างเช่น
นะครับ
จะไม่ อย่าพยายามให้ตัวเองถูกแสงแดด
อืม
แล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้คนที่ติดเชื้อหวัดหรือเชื้ออะไรที่มันติดต่อกันได้เพราะว่าภูมิคุ้มกันตัวเองต่ำถูกไหมฮะ
อ๋อก็คือภูมิคุ้มกันเราเนี่ย
อ่า
มันไม่
เพราะว่าได้รับยากด
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
กดภูมิอยู่ไงฮะ
เหมือนคนเป็นเหมือนคนให้คีโม
นะฮะ ค่ะใช่ครับ
ให้เคมีบำบัด
ค่ะ
ที่ยาเนี่ยมันก็จะทำลายเชื้อทั้งหมดทั้งดีและร้ายออกไป
คือคือมันจะไปกดระบบภูมิคุ้มกันก็แล้วกันเพราะฉะนั้นร่างกายก็หาร่างกายก็มันจะไม่มีระบบภูมิคุ้มกันปกป้อง
เหมือนเป็นคนที่ไม่แข็งแรงเลย ซึ่งมันจะต่างกันกับภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่คือมันไม่สามารถทำงานได้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับก็คือเป็น
ค่ะ
เอช ไอ วี นั่นเอง
ค่ะ
นะฮะ
แต่อันนี้เนี่ย ร่างกายมันจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาที่มาทำลายตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม อืมคือภูมิคุ้มกันมันทำงานผิดหน้าที่แหละ
ใช่ค่ะถ้ามันทำลายระบบเลือดก็คือเม็ดเลือดขาวก็จะต่ำถูกไหมฮะ
ครับอืม
มันก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่มีอยู่ละถ้าอย่างนั้นหรือกินยากดภูมิคุ้มกันด้วยอันนี้ก็จะติดเชื้อได้ง่ายเหมือนกัน
ครับ อืม ในแง่ของการรักษาเองถ้ามีผื่นขึ้นอันนี้พอสังเกตได้ทุกคนจะไปหาคุณหมอแต่ถ้าบางคนไม่มีอาการส่ออะไรเลย
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้อันนี้คืออันนี้ก็คือความลำบากอันหนึ่งที่จะ
อันนี้จะบอกยังไงได้ไง
ไปหาหมอได้ทันท่วงทีเพราะส่วนใหญ่ที่ไปหาหมออ่า
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีอาการบวมบวมน้ำคือมีอาการทางไตแล้วไงฮะ
รุนแรงละ อ๋อ
แล้วก็มีโปรตีนรั่ว
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าไปเจอเนี่ยก็มักจะเจอตอนนี้แล้วนะฮะ
โปรตีนรั่วนี่มันจะมีอาการยังไงกับปัสสาวะไหมฮะอาจารย์
ก็ก็มันก็จะปัสสาวะก็จะขุ่นหน่อยๆนะฮะ
อืมไม่ใส่
ก็จะมีปัสสาวะขุ่นหน่อยนะฮะ
อ๋อสิ่งที่จะทำได้
แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันจะบวม
อื
บวมนะฮะ
ม ก็ควรจะตรวจร่างกายเป็นประจำ
ก็ตรวจร่างกายเป็นประจำก็จะดีฮะ
เพราะว่าเวลาตรวจร่างกายนี้จะมีการตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าลักษณะของปัสสาวะเนี้ยสมบูรณ์ไหม
ค่ะใช่ฮะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ที่ผมเรียนถามอาจารย์ว่าอาการบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ
จนกระทั่งต้องมีการตรวจอย่างละเอียด
ใช่ฮะ
การตรวจร่างกายประจำปีก็เป็นวิธีหนึ่ง
เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยดูแลตัวเองนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัย
อือหือ
ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ย
ครับ
นะฮะ
ในแง่ของการรักษาอย่างที่อาจารย์บอกว่าทานรับประทานยาเพื่อกดภูมิเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ฮะ
มันก็จะไม่หาย
มันก็ไม่หายค่ะเพียงแต่ว่าก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างคนปกติแต่จะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยต้องทานอาหารที่ดีนะฮะ
อืมอือฮึ
ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
ครับ
แล้วก็จะต้องหลีกเลี่ยงอย่างที่บอกเนี่ยหลีกเลี่ยงอาหารบางอย่างที่มันไม่สมควรจะทาน
อืม
หลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ใกล้คนป่วยหลีกเลี่ยงแสงแดดต้องอยู่ในที่อากาศดีๆ
แสงแดดไม่ไปอยู่ อ่าฮะ ครับ
นะฮะ
มียาดีมีการผ่าตัดหรืออะไรที่ทำให้หายขาดไหมฮะ
อ๋อไม่มีฮะ ไม่มีค่ะ
โอ้
SLE ยังยังไม่มีที่จะรักษาให้หายขาดได้
ยังไม่มี ถึงขั้นต้องผ่าตัดด้วยไหม
นะ เอ่อมันมันมันจะไม่ต้องผ่าตัดอะไรเลยสำหรับ เอสแอล
อืม
อี เนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไปต่อต้านอวัยวะของร่างกายเท่านั้นเองนะคะ
อืมอืมอันนี้ก็ต้องบอกเป็นโรคโชคร้ายหน่อย
ค่ะสิ่งค่ะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือกดภูมิคุ้มกันเอาไว้
ครับ
นะคะแต่มันอาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยให้เข้าสู่สภาพปกติได้
อืม
เขาก็จะกลับมาอยู่ในสภาพปกติได้เหมือนกัน
ปรับยังไงล่ะครับอาจารย์มันมีอะไรที่ไปปรับภูมิคุ้มกันให้มันทำความเข้าใจได้
ก็ ค่ะตอนนี้เราก็จะมีสารธรรมชาติหลายอย่าง
ครับ
ใช่ไหมฮะที่ เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาพสมดุลได้
อือหือ
นะฮะ ตอนนี้เราก็มีบิมนะฮะ
ซึ่ง ส่วนประกอบของบิมเนี่ยที่เราเรียนรู้กันก็คือ
เป็นสารธรรมชาติทั้งนั้นเลย
มังคุดบัวบกฝรั่งถั่วเหลือง
ค่ะ งาดำ
งาดำ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถูกสกัดออกมาในรูปที่มันเป็นหัวอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเข้าไปทำอะไรบิมมันเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ค่ะก็คือว่าโดยปกติเนี่ยโรคต่างๆจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ระบบภูมิคุ้มกันมันผิดไปจากปกติใช่ไหมฮะซึ่งระบบภูมิคุ้มกันที่เราพูดถึงเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะพูดถึงเม็ดเลือดขาวอยู่สามชนิด
อืม
ก็คือ ที เอช วัน ที เอช ทู แล้วก็ทีเอชสิบเจ็ด
แล้วก็ที เอช สิบเจ็ด ครับ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาพบว่าคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันผิดไปจากปกติเนี่ย
อืม
ที เอช ทู กับ ที เอช สิบเจ็ดซึ่งเกี่ยวพันกับโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยนะฮะมันจะสูงเกินปกติ
สิบเจ็ด ครับ สูงเกิน
ค่ะสูงเกินปกติ
อ๋อพอสูงเกินเพราะมัน
พอสูงเกินมันไปกด ที เอช วัน เอาไว้
อือฮะ
ระดับ ที เอช วัน ก็จะต่ำลง
ต่ำ
มันกลายเป็น ที เอช ทู กับ ที เอช สิบเจ็ด dominant ขึ้นมา
อืม
นะฮะเด่นขึ้นมา ทีนี้ถ้าเรามีสารจากธรรมชาติเนี่ยเข้าไปช่วยปรับเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยกลับมาสู่ปกตินั่นก็คือดึงให้
อืม
ที เอช ทู กับ ที เอช สิบเจ็ด ลงมา
อือฮึ
แล้วก็เพิ่ม ที เอช วัน ขึ้นไป
ครับ
ซึ่งอันนี้
แค่นี้เอง
ระบบภูมิคุ้มกันเข้าสู่ระบบปกติแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายอยู่เป็นปกติได้
ก็เหมือนกลับมาเป็นคนปกติ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปกดภูมิไม่ต้องไปรักษาอาการผื่นอะไรต่างๆเลย
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกดภูมิค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมยาถึงไม่ไม่มีวิธีรักษาแบบนี้
ก็คงน่าจะมีนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามหา ยาที่ที่จะเป็นที่เราเรียกว่าปรับภูมิปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันก็คือ immunomodulator
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้ว immunomodulator เนี่ยเราก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันตอนนี้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะกดภูมิคุ้มกันซะมากกว่า
ก็คือจะไปกดอีกตัวหนึ่งแหละ
อ่า
แทนที่มันจะไปปรับสมดุลโดยธรรมชาติ
ใช่ค่ะมันจะกดซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังพยายามหาอยู่ไม่ใช่ไม่หานะคะ
อืม ครับครับ
พยายามหาที่เป็น immunomodulator อยู่
แต่มันก็จะเป็นเคมี
แต่ อ่าแต่มันจะเป็นสารเคมีอย่างที่บอกมันไม่ใช่อ่าก็คิดว่างานวิจัยต่อไปก็คือทุกคนก็จะเปลี่ยนมาเพื่อที่จะหา
อ๋อ อือฮึ
จากสารธรรมชาติที่มันจะใช้ได้ค่อนข้างปลอดภัย
ครับ คราวนี้นี่ในแง่ของการรักษาเองบางคนที่ป่วยอยู่แล้วอาจจะขั้นไหนก็ตามเนี่ย
อือฮึ
ยาก็ต้องรับประทานควบคู่ไปด้วย
ต้องรับประทานควบคู่ค่ะ
บิมก็เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไปแล้วก็ต้องไปตรวจร่างกายกับแพทย์เป็นประจำซึ่งถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยแพทย์จะสั่งลดยาเอง
เมื่อเข้าที่การบิมต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ร่างกาย
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
การงดยาอาจจะไม่ต้องใช้ยา
ก็อันนี้แล้วแต่ การวินิจฉัยของแพทย์นะ
อาการของแต่ละคน อ๋ออ๋อ
ว่าแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยเองเพราะว่าเท่าที่เราเจอมาก็มีหลายคนที่ตอนนี้ไม่ต้องทานยาแล้ว
ครับครับซึ่งอันนั้นเป็นคำบอกเล่าจากผู้ที่มีประสบการณ์ไปแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
หันมารับประทานบิม
ค่ะ
แทนยา
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่ทดแทนทันทีนะคะต้องทานควบคู่กันไปก่อน
ครับ จนกว่าคุณหมอจะสั่ง
จนกว่าคุณหมอจะสั่งลดยา
อืมซึ่งตรงนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเมื่อภูมิคุ้มกันเข้าที่ร่างกายแข็งแรง
นะคะ ค่ะ
เราก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ทั่วไป
ใช่ค่ะค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ
sle เนี่ยถ้าดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้
อืม
นะคะ
อืมก็ดูง่ายๆครับสถิติของคนเสียชีวิตจากโรคนี้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอด้วยส่วนหนึ่ง
ของหมอค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยบิมจะเข้าไปปรับสมดุลของร่างกาย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์ของทางรายการเราได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ